นี่ก็เป็น หัวหน้าป่าไม้ ตอนนี้เกษียณราชการละก็มาช่วยงานกศนแม่ฟ้าหลวง ถ้าเป็นส่วนใหญ่มีงานอะไรแกก็จะมาช่วยนะเป็น เครือข่ายที่ดีมากนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ หัวหน้าผ่องได้กล่าวต้อนรับ ในนามของ กรรมการสถานศึกษาครับผม
ครับขออนุญาตอู้กำเมืองได้ก่อนครับ เอ่อทางกศนอำเภอแม่ฟ้าหลวงรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ต้อนรับคณะของท่าน อ่าจริงๆแล้ว พื้นที่ที่นี่น่าจะดีกว่าพอเจอฝน สองสามวันเลยนะกับผมเอาดอกมาจัดก็ ก็เลยจะโทรมไปนิดหน่อยครับ ไม่ดอกนี่ก็ได้ออเดอร์จากพระตำหนักมาพอดีผมมีส่วนร่วมที่ท่านก็มาช่วยกันที่นี่ครับ ครับก็ขอต้อนรับทุกๆท่านด้วยความยินดียิ่งครับครับผมครับ
อ่ะอูเมืองกับอูเมืองเนาะ <laughs> ครับ